กับอีกหนึ่งคันนะครับผม Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นสี่วาล์วนะ ดูที่ฝาครอบแข้งได้ มีสองคันนะครับ คันนี้ยังติดไฟแนนซ์อยู่ คันนี้เป็นชื่อผมเอง ถ้าจะเอาก็ได้ แต่ผมจะมารีวิวคันนี้ก่อน สองคันนี้เหมือนกัน ต่างกันแค่สี อ่ะ เรามาดูไมค์กันนะ นี่รีโมทนะ อันนี้ล็อกนะครับ โอเค เมื่อกี้หากุญแจไม่เจอ มาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับผม เดี๋ยวก่อนออกหรือยังไง เดี๋ยวผมเอาไป service ที่ศูนย์ให้เลยครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ถ้าออกจากผมคือถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทกัน เงียบๆเลยนะครับ ไม่มีดังไม่มีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะเรามาดูใต้เบาะกัน ที่ใต้เบาะบึ้ม อันนี้ยังไม่ได้แกะจากโรงงานเลย อันนี้เป็นคู่มือนะ ไปใช้ระยะพันโลแรก เดี๋ยวจะไปเข้าตอนหกพัน ซึ่งถ้าลูกค้าจบก็คือผมจะไปเข้าศูนย์ให้เช็คตอนหกพันให้เลย อันนี้ถือว่าเป็นสัมมนาคุณจากทางร้าน ไม่ใช่ทางร้านสิทางบ้านผม ผมไม่ใช่พ่อค้าขายรถ แต่ผมแค่ ชอบขายรถ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ